นี่เอาแล้วครับ
เนื้อเหรอพี่
นี่ นี่
ไอ้
ไฟดูดว่ะ
เออ
เฮ้ย ดูสิไง
หยอกหยอกหยอก
<laughs> หยอกหรือเอาจริง <laughs> โหตั้งใจมากเลยครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับช่างต้น
อุ้ยข้าวเหนียวทอดไข่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทอดไข่ไม่ต้องใช้น้ำมัน
ข้าวเหนียวทอดไข่ข้าวเหนียวชุบไก่ทอด
ไม่ได้เฮียน้ำมันอยู่ไหนวะ
ข้าวเหนียวชุบไก่ทอดใช่ไหม เอาวะ สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา
ฮะ
สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา
วันนั้นเมา หิว มีข้าวเหนียวเก่าๆเนาะมีข้าวเหนียวเก่าๆกับไข่แค่ฟองสองฟองเนาะ ทำไงได้
เออ
เออ
คือไม่หวงสูตรใช่ไหม
ฮะ
หวงสูตรไหม
อย่าบอกว่าหวงสูตรไม่มีสูตร
ไม่มีสูตรคือมีข้าวเหนียว
ไข่
ไข่แล้วอะไรอีก
กระทะ
กระทะกระเทียมพริกไทยไม่มี
ไม่มี มีกระทะมีน้ำมันพอ
วิธีทำ
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีวิธีทำแล้วมันจะ <laughs> กินได้ยังไงล่ะ คือเอาข้าวเหนียวมา
ที่บ้านเจียวไข่ทอดไข่เจียวเป็นไหม
ครับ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 
ทอดไข่เจียวเป็นก็ทอดข้าวเหนียวเป็น
แต่ว่าเราคือเราก็ประหยัดเวลาคือเราเอาข้าวเหนียวเนี่ย มาทำเป็นวงกลม แล้วเราก็ชุบไข่
วงกลมไม่ได้ไม่ใช่โดนัท
ครับ <laughs> เบียดโดนัทอีกข้าวเหนียวกู แล้วก็ชุบไข่แล้วก็ ไข่นี่ก็ปรุงเหมือนไข่เจียวเนี่ย
ไข่เจียวเนี่ย
แล้วแต่ใครชอบถูกใครถูกมัน
ก็ ไข่เจียวธรรมดานี่แหละ
เสร็จแล้วก็
ก็ไข่เจียวแล้ว เออว่ะว่าไปจริงมันคือ ทอดไข่เจียว แค่เอาข้าวเหนียวไปใส่ เพื่อ
<laughs> เอาเว้ยโอ้ยเอาเว้ยคนเดียวหัวหายสองคนสงสัยจะหายหัวเนี่ย <laughs> เอาคือปรุงไข่เจียวเสร็จแล้วก็เอาไข่ไปชุบ เอาวะ
เอาไข่ไปชุบข้าวเหนียว ไข่ที่ไหนอะ
ข้าวเหนียวแบนก็ไปชุบ แล้วก็ทอด
แค่ทอดข้าวเหนียวใส่ไข่เนี่ย
แต่ธรรมดาก็จะต้องเอาไปปิ้งไปย่างไปจี แล้วแต่โอ้โหอารักขาน่าดู
โอ้ย ช่วงนี้โลกร้อน ช่วงนี้โลกร้อน
<laughs> ฮะ
โลกร้อนโลกร้อน
เออ
หากินยาก
เออ ลองดูครับ สูตรนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนทำใช่ไหม นี่ เอาโอเค กินได้ก็กินนะยัง
เอาไปอ่ะ
ฮะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน ลองทำกินกินกันดูแล้วกัน ใครหรือใครมีวิธีมีอะไรก็มาแนะนำกันบอกเอ้ยสุกแล้วเหรอ โอ้โห
กรอบ กรอบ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 
นี่ โอเคโอเคเอ้ยกรอบจริงว่ะ
กรอบ
เออโอเคกรอบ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  โอเค นี่ โอ้โหไม่ธรรมดาอ่ะฮะไม่ธรรมดา
กินข้าวเหรอ กินกูแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ธรรมดา
กูไม่กินข้าวทำไมกูมีข้าวเหนียว
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาเฮ้ย
มากินข้าวเนี่ยมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
เออ ฮะ
ไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยเก็บด้วยเก็บด้วย
โอเคโอเคเจอกันเจอกันนะครับครับ
ร้อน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 
โอเคครับสวัสดีครับ